สวัสดีครับ วันนี้ผมพูดเกี่ยวข้องกับเรื่องของน้ำตาลสูงนะครับ รวมทั้งว่าทำไมบางเคสจำเป็นจะต้องเข้ามารักษาใน ไอ ซี ยู แล้วมันอันตรายได้อย่างไรนะครับ รวมทั้งผมจะพูดถึงเรื่องกรณีพิเศษนะฮะที่น้ำตาลไม่สูงแต่ว่าอันตรายได้เหมือนกันในคนที่มีภาวะความเสี่ยงเป็นเบาหวานนะครับ หรือทางการแพทย์เราเรียกว่า Euglycemic DKA นั่นเองนะครับ ถ้าเป็นแพทย์เข้ามาฟังก็ฟังภาวะนี้ไว้หน่อยก็ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าหลังๆเนี่ยมันจะเริ่มเจอเยอะขึ้นแล้วหลังจากมีการใช้ยากลุ่มใหม่นะครับ ซึ่งทางการแพทย์เราจะเรียกว่า เอส จี แอล ที ทู inhibitor นะครับ เช่น empagliflozin นะครับ dapagliflozin อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เดี๋ยวก็จะกล่าวถึงเรื่องนี้ไปด้วยนะครับ เพราะว่าหลังๆมันเริ่มเจอกันเยอะนะครับ พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าถ้าน้ำตาลสูงในร่างกายเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นถ้ามันสูงฉับพลันนะครับมันก็จะสามารถทำให้ร่างกายเราเนี่ยขาดน้ำได้เป็นอย่างหลักเลยนะครับ เพราะว่าน้ำตาลเวลามันสูงในเลือดมากๆนะครับ มันจะดึงเอาน้ำเข้ามาอยู่ในเส้นเลือดเยอะๆ แล้วจะทำให้เราปัสสาวะออกไปเยอะมากนะครับ ถ้าเราไม่สามารถดื่มน้ำเข้าไปได้ทดแทนที่เสียไปได้อย่างทันท่วงทีเนี่ยนะครับ เราก็จะมีการเสียน้ำเยอะๆนะครับ อันนี้เป็นอะไรที่อันตรายมาก เพราะว่าถ้าเกิดว่าร่างกายเราเสียน้ำเยอะๆเนี่ยนะครับ ปริมาณเลือดที่เรามีเนี่ยจะไม่พอถูกไหมครับ เวลาปริมาณเลือดไม่พอปุ๊บเนี่ยอวัยวะต่างๆก็จะขาดการมีเลือดไปเลี้ยงนะครับ ก็จะทำให้อวัยวะต่างๆเนี่ยทำงานไม่ได้นะครับ อันนี้คือเป็นอันที่น่ากลัวมากนะครับ ต่อมาเวลาที่เรามีน้ำตาลในเลือดสูงมากๆเนี่ยแน่นอนบางภาวะก็จะทำให้เกิดมันเลือดมันหนืดมากขึ้นนะครับ ยิ่งมีน้ำตาลเยอะก็เลือดหนืด อย่างเช่น ถ้าลองเอาน้ำมาเราผสมน้ำตาลเข้าไปข้างในเยอะๆเนี่ยน้ำตาลตรงนี้น้ำที่มีน้ำตาลเยอะๆมันก็จะหนืด เลือดเราก็เช่นกันนะครับ ถ้ามีน้ำตาลอยู่ในนั้นเยอะๆมันก็หนืดนะครับเวลามันหนืดแล้วเนี่ยอวัยวะที่มันจะมีปัญหามากที่สุดก็คือสมองเรานะครับ เพราะว่าสมองเราเนี่ยมันต้องอาศัยเลือดเยอะมากในการหล่อเลี้ยงมัน ถ้าเลือดมันหนืดเนี่ยมันไม่ค่อยที่จะเคลื่อนไหวในเส้นเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงสมองก็อาจจะทำให้มีอาการซึมหมดสติได้อย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นอะไรที่เป็นภาวะเร่งด่วนถ้าเราไม่รักษานะครับ ก็จะทำให้คนไข้เสียชีวิตได้นะครับ นอกเหนือจากนี้ในกรณีหลายๆกรณีเนี่ยมันจะทำให้เลือดเราเป็นกรดมากขึ้นนะครับเวลาที่เรามีน้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับภาวะของตัวเบาหวานชนิดที่เราเป็นนะครับ เวลาที่อินซูลินเนี่ยมันไม่มีในร่างกายเรานะครับ มันก็จะทำให้เกิดเลือดภาวะเป็นกรด เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังทีละภาวะแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นเลยขอเริ่มที่ภาวะเบาหวานชนิดที่หนึ่งก่อนนะครับ เบาหวานชนิดที่หนึ่งคืออะไรนะครับ มันก็คือการที่เซลล์ตับอ่อนของเราชื่อว่าเบต้าเซลล์นะครับ ไม่สามารถผลิตอินซูลินได้ด้วยเหตุผลต่างๆนานา เช่นมีการโดนทำลายตับอ่อนไปนะครับ จากการที่เรามี ตับอ่อนอักเสบรุนแรงแล้วเซลล์มันหายไปหมดเลย หรือว่ามีการเกิดภูมิต้านทานต่อตัวตับอ่อนเองนะครับทำให้เซลล์ตับอ่อนเนี่ยมันเสียเสียไปมันก็ไม่สามารถผลิตอินซูลินได้นะครับอินซูลินเนี่ยมีความสำคัญในการนำเอาน้ำตาลเข้าไปในเซลล์เพื่อที่จะให้เซลล์เราเอาไปใช้นะครับถ้าไม่มีอินซูลินปุ๊บตรงนี้ก็จะทำงานไม่ได้นะครับ อันที่สองอินซูลินมีหน้าที่ในการป้องกันการสลายของไขมันหรือถ้าภาษาทางการแพทย์เราเรียกว่าไลโปไลซิสนะครับถ้าไม่มีอินซูลินปุ๊บไขมันที่มีอยู่ตามร่างกายเราต่างๆนี่ก็จะสลายนะครับฟังมาถึงตรงนี้บางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะมันก็ดีเนี่ยน้ำไขมันสลายไปเราจะได้ผอมนะฮะแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นแบบนั้นนะครับร่างกายเราก็มีความจำเป็นจะต้องให้มันมีไขมันการสลายไขมันการสร้างไขมันอยู่ในความสมดุลด้วยนะครับถ้ามันไม่สมดุลมันก็จะเกิดปัญหาขึ้นมานะฮะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่มีอินซูลินปุ๊บเนี่ยนะฮะก็เกิดการสลายไขมันมากในช่วงที่เราสลายไขมันเนี่ยนะครับมาใช้เป็นพลังงานนะครับมันก็จะเกิดสารที่เรียกว่าคีโตนนะครับอ่าอันนี้บางคนอาจจะคุ้นๆเพราะว่าอาจจะมีคนเคยได้ยินทานอาหารคีโตก็คือตัวนี้แหละครับคีโตก็คือเป็นอาหารกลุ่มที่เรากินเข้าไปแล้วทำให้ร่างกายเราเนี่ยมีการใช้พลังงานจากไขมันแล้วก็สร้างตัวคีโตนออกมามากขึ้นนะครับอันนี้มากๆมันก็จะมีปัญหาได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเบาหวานชนิดที่หนึ่งขาดอินซูลินปุ๊บเนี่ย นะฮะน้ำตาลที่มีอยู่ในเลือดต่างๆมันไม่สามารถเข้าไปในเซลล์ได้มันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆในเลือดนะครับแล้วก็เราทำให้ตัวเองปัสสาวะบ่อยๆนะครับร่างกายก็จะขาดน้ำนะครับร่างกายไม่สามารถที่จะใช้พลังงานจากตัว น้ำตาลได้เพราะว่าฮอร์โมนมันขาดไปก็เลยจำเป็นจะต้องไปใช้ฮอร์โมน ใช้แหล่งพลังงานแหล่งอื่นซึ่งก็คือไขมันนั่นเองนะครับเวลาใช้ปุ๊บก็จะเกิดการสร้างคีโตนขึ้นมานะครับคีโตนเหล่านี้เนี่ยมันก็มีฤทธิ์เป็นกรดนะครับจะทำให้ร่างกายเรามีกรดเยอะขึ้นนะครับเวลากรดเยอะๆปุ๊บเราก็จะมีอาการต่างๆเช่นอาการเหนื่อยหอบนะครับหายใจไม่ทันนะครับอาการปวดท้องนะครับคลื่นไส้อาเจียนเบื่ออาหารอ่อนเพลียอย่างนี้เป็นต้นนะครับมันก็จะเป็นอาการรุนแรงขึ้นไปเรื่อยๆถ้ามันมากๆนะครับการหายใจของเราก็จะวายได้นะครับหรือว่าอวัยวะต่างๆเวลาที่เลือดเป็นกรดเยอะๆเนี่ยนะครับมันก็ทำหน้าที่ไม่ได้นะครับ ที่น่ากลัวไปกว่านั้นก็คือเรื่องของหลอดเลือดของเรานะครับหลอดเลือดของเราเนี่ยจะมีการตอบสนองต่อฮอร์โมนต่างๆได้ดีเมื่อ ค่า พี เอช หรือค่าความเป็นกรดด่างของเลือดเนี่ยมันอยู่ในช่วงที่เหมาะสมนะครับถ้ามันเป็นกรดมากเกินเกินไปเนี่ยมันจะไม่ตอบสนองถ้ามันไม่ตอบสนองเกิดอะไรขึ้นครับ หลอดเลือดเราจะขยายตัวและความดันเราจะตกนะครับหรือที่เราเรียกว่าช็อกนั่นเองนะครับและนอกเหนือจากนั้นมันไม่ใช่มีแค่นี้นะฮะอย่าลืมว่าเราเสียน้ำออกไปเยอะด้วยนะครับการเสียน้ำการที่เลือดเราเป็นกรดพร้อมๆกันเนี่ยเส้นเลือดมันทำงานไม่ได้นะครับความดันก็จะตกเราก็จะเกิดอาการช็อกความดันตกไม่ดียังไงความดันตกไม่ดีเพราะว่ามันจะมันจะต้องใช้ความดันดันเลือดเอาไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆของเรานะครับถ้าไม่มีความดันแน่นอนว่าอวัยวะต่างๆของเราก็จะขาดเลือดมันก็จะเสียไปในที่สุดนะครับนี่คือเป็นสิ่งที่ทำให้คนไข้เสียชีวิตได้นะครับนี่คือเป็นปัญหาของกรณีเบาหวานชนิดที่หนึ่งนะฮะ วิธีในการรักษากลุ่มพวกนี้หลักๆเลยคือ คนพวกนี้จะขาดน้ำมหาศาลนะครับไม่ใช่อยู่ๆเราไปให้อินซูลินอันนั้นไม่ได้นะครับมันจะไม่ได้ช่วยอะไรบางทีเราให้แค่น้ำเกลือเข้าไปเยอะๆเนี่ยนะครับเราสามารถทำให้ตัวน้ำตาลในเลือดมันลงมาเองได้นะครับมันลงมาได้ยังไงก็แน่นอนว่าถ้ามีน้ำตาลเยอะๆเราก็ไปทำให้มันเจือจางสิครับด้วยการให้น้ำเกลือเข้าไปเยอะๆนะครับนี่คือเป็นวิธีการรักษาที่เราทำเป็นวิธีแรกเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นเราต้องดูอะไรบ้างนะครับการรักษาเนี่ยเราจะต้องดูว่าค่าเกลือแร่ต่างๆของเราเช่นโพแทสเซียมแมกนีเซียมฟอสฟอรัสของเราเนี่ยมันมีปัญหาอะไรไหมนะครับ ทำไมโพแทสเซียมเนี่ยส่วนใหญ่เวลาที่เราจะลดน้ำตาลถูกไหมครับลดน้ำตาลในช่วงหลังเราจะมันจะต้องใช้อินซูลินอินซูลินมันจะทำให้ตัวโพแทสเซียมเนี่ยเข้าไปในเซลล์เยอะถ้าเกิดว่าเรามีโพแทสเซียมในร่างกายต่ำอยู่ตั้งแต่แรกนะครับเช่นว่าการที่น้ำตาลสูงนานๆเราอาจจะกินข้าวไม่ได้อ่อนเพลียนะครับเรากินอะไรเข้าไปไม่ได้เลยเกลือแร่ก็จะต่ำใช่ไหมครับ เช่นอาจจะมีแมกนีเซียมต่ำมีฟอสฟอรัสต่ำมีโพแทสเซียมต่ำทุกอย่างต่ำหมดเลยนะครับเนื่องจากเรากินไม่ได้พอเรากินไม่ได้ปุ๊บเราเตรียมละเราจะให้อินซูลินเข้าไปอินซูลินจะทำให้พวกนี้ยิ่งหายไปมากกว่าเดิมนะครับแล้วมันก็จะเกิดอันตรายขึ้นมานะครับทำไมถึงอันตรายโพแทสเซียมเนี่ยมันเป็นสารเป็นตัวเกลือแร่ตัวหนึ่งซึ่งสำคัญมากๆสำหรับหัวใจนะครับถ้ามันสูงไปหรือมันต่ำไปมันก็จะทำให้หัวใจเราทำงานผิดปกติได้นะครับ แมกนีเซียมก็จะเป็นส่วนประกอบของเอนไซม์ต่างๆของร่างกายนะครับรวมทั้งพวกกล้ามเนื้อต่างๆถ้ามันมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยก็บางคนก็จะเป็นตะคริวรุนแรงนะครับมีมีผลทางด้านโพแทสเซียมต่ำตามขึ้นมาด้วยนะครับเพราะโพแทสเซียมกับแมกนีเซียมมันไปด้วยกันนะครับมันมีเหตุผลด้วยกันนะครับฟอสฟอรัสต่ำตัวนี้ก็มีปัญหาเหมือนกันเพราะฟอสฟอรัสเนี่ยมันเป็นส่วนประกอบของ ตัวหนึ่งในทางการแพทย์นะครับเป็นสารให้พลังงานชนิดหนึ่งซึ่งเรียกว่า เอ ที พี นะครับ อะดีโนซีนไทรฟอสเฟตนะครับตัวนี้เวลาที่เราสร้างพลังงานในเซลล์นะครับเราจะต้องสร้างมันผ่านตัวนี้นี่แหละครับสร้างการสร้าง เอ ที พี ขึ้นมาซึ่ง เอ ที พี เนี่ยตัว P ก็คือฟอสเฟตเป็นฟอสฟอรัสเป็นตัวผสมนะครับถ้าเราไม่มีฟอสฟอรัสในร่างกายเราจะไม่สามารถสังเคราะห์ เอ ที พี ได้นะครับ พอเราไม่มี เอ ที พี เราก็ไม่มีพลังงานถูกไหมครับแล้วร่างกายของเราทุกๆเซลล์จะต้องใช้พลังงานดังนั้นถ้าเราขาดพลังงานแน่นอนว่าเซลล์ของเราก็มีปัญหานะครับและอินซูลินมันจะทำให้พวกนี้มันหายไปจากเลือดเราได้นะครับมันเข้าไปในเซลล์หมดเลยแล้วมันก็มีปัญหาขึ้นมานะครับตรงนี้ก็เป็นเหตุที่ว่าหนึ่งเราต้องแก้ไขด้วยการให้สารน้ำคนไข้ก่อนอันที่สองเราต้องแน่ใจว่าเกลือแร่เหล่านี้ปกติซะก่อนก่อนที่เราจะให้อินซูลินเพื่อลดระดับน้ำตาลในเวลาถัดมานะครับนี่คือวิธีในการรักษาชนิดเบาหวานชนิดที่หนึ่งที่เราเรียกว่า diabetic ketoacidosis นะครับหรือ DKA นั่นเองนะฮะ diabetic คือเบาหวาน keto ก็คือ ketone acid acidosis ก็คือภาวะเลือดเป็นกรดจากคีโตนนั่นเองนะครับ คีโตนจริงๆมันก็มี หลายตัวนะครับในทางการแพทย์เราก็จะดูหลักๆก็จะมีสามตัวนะฮะคือมี acetoacetate อะซิโทน beta hydroxybutyrate นะครับสามตัวนี้มันจะเป็นตัวที่ทางการแพทย์เราเจาะนะครับก็ถ้าถ้าท่านเป็นถ้าท่านไม่ใช่ทางการแพทย์ตัวสามตัวนี้ก็ผ่านไปนะครับไม่ได้มีความสลักสำคัญแต่อย่างใดแต่ว่านี่คือวิธีในการรักษาคร่าวๆแล้วว่ามันอันตรายได้อย่างไงนะครับคนที่เป็นเบาหวานชนิดที่หนึ่งเนี่ยมักจะเป็นคนที่อายุน้อยนะครับตัวผอมๆนะครับแล้วก็บางคนอาจจะมีอาการปัสสาวะบ่อยแล้วก็หิวน้ำบ่อยนะครับเป็นอาการนำมาก่อนก็ได้นะครับแต่ว่าบางคนไม่มีอาการนำนะฮะจะเป็นภาวะปกติเลยแต่มีอะไรมากระทบกระเทือนมากระตุ้นเช่น จำเป็นต้องผ่าตัดนะครับมีการติดเชื้อรุนแรงเช่นติดเชื้อโควิดเป็นต้นนะครับหรือมีการได้รับการเกิดอุบัติเหตุรถชนอย่างเงี้ยมีความเครียดทางด้านร่างกายมากๆนะครับพอมีพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยจากภาวะสมดุลซึ่งร่างกายมันยังทำได้อยู่ตอนแรกมันก็ทำไม่ได้พอมันทำไม่ได้เนี่ยมันก็จะเกิดภาวะ DKA หรือ Diabetic Ketoacidosis ก็คือเป็นภาวะน้ำตาลสูงฉุกเฉินร่วมกับเลือดเป็นกรดจากคีโตนนั่นเองนะครับอ่าต่อมาเป็นเบาหวานชนิดที่สองนะครับตัวนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยมากกว่าหน่อยนะฮะเราเจอได้ในคนที่มักจะนะครับอายุเยอะกว่าหน่อยนะครับตัวอ้วนนะฮะ มีพุงอ่ะกลุ่มพวกนี้มักจะเป็นเบาหวานชนิดที่สองนะครับ แล้วชนิดที่สองเนี่ยบางครั้งถ้าไม่รู้ตัวไม่ยอมไปตรวจนะครับหรือไปรับประทานยาต้มยาหม้อบางอย่างที่มันมีสเตียรอยด์อยู่จะยิ่งทำให้น้ำตาลของท่านสูงขึ้นนะครับภาวะนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเป็นหลักโดยที่ร่างกายของเราเนี่ยดื้อต่ออินซูลินนะครับดื้อต่ออินซูลินหมายความว่าเราสร้างอินซูลินเข้ามานั่นแหละเราสร้างมันเยอะแยะแต่ร่างกายเรามันดื้อมันเอาไปใช้ไม่ได้นะครับพอมันใช้ไม่ได้ปุ๊บน้ำตาลเราเนี่ยมันจะเข้าไปในเซลล์ไม่ได้มันก็สูงอยู่ในกระแสเลือดของเรานั่นเองนะครับ เวลามันสูงมากๆก็อาจจะการอาการคล้ายๆกับภาวะ DKA ในกรณีของเบาหวานชนิดที่หนึ่งนั่นก็คือเรามีน้ำตาลสูงมากๆขึ้นมานะครับเราจะมีอาการปัสสาวะบ่อยหิวน้ำนะครับอาจจะมีอ่อนเพลียนะครับเพราะว่าเวลาที่น้ำตาลสูงมากๆเนี่ยเลือดเรามันหนืดนะครับ มันก็จะมีอาการพวกนั้นได้บางคนก็จะมี มีอาการถ้ามากๆเนี่ยเลือดข้นมากๆโดยพวกเนี้ยน้ำตาลมันจะสูงมากๆเลยพอสูงมากๆปุ๊บเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอนะครับมันเลือดมันหนืดมันข้นก็จะทำให้เรามีอาการสับสนหมดสติมาหาหมอก็จะเจาะแล้วก็โอ้น้ำตาลมันสูงมากๆเลยนะครับภาวะนี้ก็เป็นภาวะเร่งด่วนเร่งด่วนนะครับเวลาที่เรา ใช้การรักษาเราก็เหมือนคล้ายๆกับภาวะแรกคือเราจะต้องให้สารน้ำเข้าไปมากๆก่อนเพราะคนเหล่านี้เนี่ยขาดน้ำเยอะมากเลยนะครับให้สารน้ำไปเยอะๆเลยนะครับอันนี้เป็นวิธีแรกในการรักษาแล้วหลังจากนั้นก็มาดูเกลือแร่ว่าโอเคหรือเปล่าปกติไหมแล้วค่อยให้อินซูลินตามหลังมานะครับโดยเราอินซูลินจะต้องตรวจ ตรวจดูเป็นช่วงๆให้น้ำตาลเรามันลงมาได้ดีก่อนนะครับ อันเนี้ยเวลาในการรักษาใน ไอ ซี ยู เราก็จะทำประมาณนี้แล้วช่วงแรกเราจะยังไม่ให้คนไข้รับประทานอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าแน่นอนว่าเขาทานไม่ได้อันที่หนึ่งอันที่สองอาจจะมีการคลื่นไส้อาเจียนกินเข้าไปแล้วก็อาเจียนสำลักขึ้นมาแล้วเรากลัวว่าถ้าเขาสำลักมากๆเกิดมันลงไปในปอดเนี่ยอันนี้น่ากลัวนะครับเราก็จะได้ภาวะแทรกซ้อนมาอีกหนึ่งอันซึ่งเราจะไม่ทำนะฮะดังนั้นคนเหล่านี้จะไม่ได้กินข้าวจนกว่าเราจะมั่นใจว่าหนึ่งน้ำตาลเขาคุมได้เป็นปกติแล้วนะครับแล้วก็เขามีความอยากอาหารเองนะครับไม่มีคลื่นไส้อาเจียนนะครับแล้วอันที่สามก็คือจะต้องแน่ใจว่าถ้าคนไข้มีคีโตนมีกรดคีโตนอยู่ในร่างกายคีโตนเนี่ยมันต้องหายไปแล้วนะครับเราถึงจะเริ่มให้คนไข้รับประทานอาหารได้แล้วก็เปลี่ยนอินซูลินที่เราให้เนี่ยปกติอินซูลินที่เราให้ทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยจะเป็นให้ทางเส้นเลือดนะครับจะไม่ได้ให้ทางการฉีดใต้ผิวหนังเหมือนกรณีปกตินะครับ เราจะสลับมาใช้ฉีดใต้ผิวหนังก็ต่อเมื่อคนไข้คนนี้เนี่ยสามารถที่จะมีคีโตนในเลือดปกติแล้วนะครับเราถึงย้ายกลับมานะครับ ทีนี้ผมอยากจะบอกถึงภาวะพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือคำว่า Euglycemic DKA นะครับคำคำนี้เนี่ย Euglycemic U แปลว่าปกติ glycemic คือระดับน้ำตาลนะครับแต่เป็นระดับน้ำตาลตรวจออกมาแล้วไม่สูงนะครับไม่สูงมากแต่ว่าเจอภาวะเลือดเป็นกรด นะครับเจอภาวะเลือดเป็นกรดจากคีโตนนะครับเราถึงเรียกว่า Euglycemic Diabetic Ketoacidosis นะครับ คนเหล่านี้มันเป็นอย่างไรนะครับคนเหล่านี้เนี่ยโดยปกติจะแตกต่างจากน้ำตาลสูงชนิดชนิดที่เราเจอในเบาหวานชนิดที่หนึ่งและสองนะครับกลุ่มพวกนั้นเนี่ยน้ำตาลส่วนมากมักจะสูงมากเลย สาม สี่ร้อย ห้าร้อย หรือบางกรณีแบบ เจ็ดแปดร้อย เลยก็มีนะครับกรณีแบบนั้นนะฮะ แต่ว่าในภาวะ Euglycemic DKA เนี่ยน้ำตาลอาจจะสูงไม่เกินสองร้อยห้าสิบนะฮะ นะครับเวลาปกติคนที่เป็นเบาหวานอาจจะรู้ว่าอยู่บ้านเอ๊ะน้ำตาล สองสามร้อย ยังโอเคอยู่ยังอยู่ได้ยังไม่เป็นอะไรนะครับแต่กลุ่มพวกนี้ไม่ใช่นะฮะกลุ่มพวกนี้เนี่ยน้ำตาลจะไม่สูงกว่าสองร้อยห้าสิบแต่ว่าเลือดมันจะเป็นกรดมากๆเลยแล้วก็จะมีอาการเหมือนกับกลุ่มเบาหวานชนิดที่หนึ่งและสองเวลาที่มีอาการแย่ๆเราต้องเข้า ไอ ซี ยู ก็คือมีอาการขาดน้ำเป็นหลักแล้วก็เลือดเป็นกรดพอเป็นกรดปุ๊บก็หายใจวายมีอาการคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องตามมานะครับวิธีการรักษานี้เหมือนกันนะครับคือให้สารน้ำเข้าไปเยอะๆแล้วค่อยให้อินซูลินอันนี้จะช่วยได้นะครับ ถามว่าแล้วใครล่ะที่เสี่ยงแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับมันเกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะกรณีที่ข้อแรกเรามีสารอาหารในร่างกายไม่เพียงพอเรากินเข้าไปไม่พอนะครับหรือว่ามีเหตุผลต่างๆเช่นถ้าเราดื่มเหล้าเยอะๆเนี่ยครับหรือเป็นผู้ติดสุราเรื้อรังเนี่ยจะเสี่ยงละนะครับเพราะว่าพวกนี้จะมีการใช้จะมีการได้พลังงานเข้าไปในร่างกายไม่พอร่างกายเราก็จะไม่มีน้ำตาลเพียงพอจึงจำเป็นจะต้องใช้ไขมันนะครับเวลาเราใช้ไขมันก็จะเกิดคีโตนขึ้นมานะครับหรือเราเป็นคนตั้งครรภ์นะครับ คนตั้งครรภ์เนี่ยก็จะมีความเสี่ยงภาวะนี้ได้ทั้งๆที่เขาอาจจะไม่มีเบาหวานมาก่อนนะครับทำไมจึงเป็นเช่นนั้นนะครับคนตั้งครรภ์เนี่ยบางครั้งอาจจะทานอาหารไม่ค่อยได้มีการคลื่นไส้อาเจียนแพ้ท้องนะครับอันที่สองก็จะมีฮอร์โมนจากรกนะครับเรื่องตัวที่เราเรียกว่า placental lactogen นะฮะตัวนี้อาจจะทำให้เรามีคีโตนมีอะไรง่ายในร่างกายเพิ่มขึ้นนะครับ เวลาที่มีภาวะนี้ก็จะเสี่ยงนะครับหรือว่าคนที่มีการ เกิดความเครียดทางร่างกายแบบรุนแรงเช่นตับอ่อนอักเสบรุนแรงหรือว่ากรณีที่มีติดเชื้อรุนแรงอย่างเงี้ยก็จะเกิดภาวะ Euglycemic DKA ได้นะครับและที่สำคัญเมื่อที่ผมเกริ่นไปตอนแรกก็คือเดี๋ยวนี้เบาหวานชนิดที่สองที่คนอายุเยอะๆอ้วนนะครับแล้วก็มี มีโรคประจำตัวเป็นเบาหวานเยอะๆนะครับก็จะมีได้ยากลุ่มพิเศษกลุ่มหนึ่งแล้วนอกเหนือจากนี้บางคนไม่ได้เป็นเบาหวานนะครับแต่มีโรคหัวใจนะครับโรคหัวใจวายก็มีการใช้ยากลุ่มนี้เพราะว่ามันเป็นประโยชน์ในแง่ของการป้องกันไม่ให้คนไข้เกิดหัวใจวายกำเริบและเข้าโรงพยาบาล ยากลุ่มที่ว่านี้เป็นยากลุ่มที่เราเรียกว่า เอส จี แอล ที ทู inhibitor นะครับ มันก็คือโซเดียมกลูโคส transporter protein ตัวที่สองนะครับอ่า เอส จี แอล ที ทู ย่อมาจาก Sodium Glucose Transporter Protein ทู Inhibitor ก็คือตัวไปยับยั้งไอ้ตัวนี้แหละครับยับยั้ง เอส จี แอล ที ทู ยาพวกนี้เนี่ยผมก็อาจจะ พูดชื่อเต็มมันไปแล้วกันนะครับเพราะว่าแน่นอนว่ายี่ห้อที่อเมริกากับยี่ห้อที่ไทยอาจจะแตกต่างกันบ้างนะครับแต่ตัวเต็มก็คือยกตัวอย่างเช่น empagliflozin นะครับ dapagliflozin อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็มีมี สองสาม ตัวเท่านั้นเองแหละครับที่เมืองไทยก็อาจจะมีชื่ออื่นนะครับก็ต้องไปดูนะฮะตัวนี้เนี่ยหลักการทำงานของเขาเนี่ยก็คือการทำให้เราปัสสาวะเอาน้ำตาลที่สูงในเลือดออกมาเยอะๆนะครับทำให้เราปัสสาวะบ่อยนะครับ แล้วก็ลดระดับน้ำตาลในเลือดเราได้นะครับแล้วผมคิดว่าการที่เราปัสสาวะออกมาเนี่ยมันก็คล้ายๆกับการเป็นยาขับปัสสาวะอย่างหนึ่งที่ช่วยในแง่ของการที่มีหัวใจวายได้นะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นกลไกหนึ่งในนั้น อันที่สองมันจะลดการดูดซึมกลูโคสที่ออกไปในปัสสาวะเข้ามาสู่ร่างกายอีกรอบหนึ่งอันที่สามมันก็มีส่วนเกี่ยวข้องทำให้คีโตนเพิ่มขึ้นได้ด้วยนะครับดังนั้นคนที่รับประทานยากลุ่มนี้อยู่ไม่ว่าจะเพิ่งรับประทานมาหรือรับประทานมานานมากแล้วก็ตามนะครับสามารถเกิดภาวะ Euglycemic DKA ได้นะครับนั่นคือกรณีที่ท่านมีน้ำตาลสูงไม่ถึงสองร้อยห้าสิบแต่ว่าท่านมีอาการเหล่าที่ผมพูดไปนะครับคืออาการ คลื่นไส้เบื่ออาหารทานไม่ค่อยได้อ่อนเพลียพวกนี้ท่านจำเป็นจะต้องไปตรวจแล้วเวลาตรวจเนี่ยหมอจะตรวจอะไรบ้างครับเราก็จะตรวจดูคีโตนในเลือดของท่านนั่นแหละครับนะฮะถ้าคีโตนในเลือดเอ๊ะมันสูงขึ้นเลือดเริ่มเป็นกรดนะครับถึงแม้ว่าน้ำตาลของท่านจะสูงไม่ถึงสองร้อยห้าสิบเราก็จะคิดถึงภาวะนี้นะครับแล้ววิธีการรักษาก็คือเราต้องให้สารน้ำเข้าไปเยอะๆนะครับในช่วงแรกอาการมันก็ค่อยๆดีขึ้นแล้วเราอาจจะต้องพิจารณาว่าเออถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องหยุดยาตัวนี้เราไปใช้ตัวอื่นแทนหรือบางกรณีก็อาจจะต้องลดขนาดยานะครับ อันนี้แถมเป็นเกร็ดอีกอันนึงเล็กๆน้อยๆให้สำหรับแพทย์ที่เข้ามาฟังแล้วกันนะครับ เอส จี แอล ที ทู inhibitor เนี่ยมันมีผลข้างเคียงอย่างหนึ่งซึ่งเป็นประโยชน์มาก ผลข้างเคียงที่เป็นประโยชน์มันคือมันสามารถทำให้ระดับแมกนีเซียมในร่างกายสูงขึ้นได้ครับ นะคนไหนที่มีการเสียแมกนีเซียมไปทางไตเนี่ยการให้ยากลุ่มนี้จะทำให้ท่านเก็บแมกนีเซียมไว้ในร่างกายนะถามว่าทำไมผมรู้เรื่องนี้นะครับก็เป็นเพราะว่างานทางด้านการปลูกถ่ายปอดของเราเนี่ยเรากินยากลุ่มหนึ่งชื่อชื่อว่าทาโครไลมัสหรือว่าไซโคสปอรินยาสองตัวนี้จะทำให้ไตของเราเนี่ยไม่สามารถเก็บแมกนีเซียมในร่างกายได้เราก็จะสูญเสียไปนะครับทำให้เรามีความจำเป็นจะต้องให้ยาแมกนีเซียมเสริมนะครับแต่ว่าบางคนให้เสริมยังไงเนี่ยก็ยังไม่ได้ผลนะครับผมก็จะมีการให้ยากลุ่มเนี่ย เอส จี แอล ที ทู inhibitor เข้าไปทำให้ระดับแมกนีเซียมของเขากลับมาปกติได้มากขึ้นไม่จำเป็นจะต้องใช้ แมกนีเซียมเสริมเกินสูงสูงเกินไปนะครับ โอเคก็เล่ามาเท่านี้นะครับโดยสรุปแล้วน้ำตาลสูงมากๆเนี่ยมันมีความอันตรายเพราะว่าหนึ่งมันทำให้เราปัสสาวะบ่อยร่างกายขาดน้ำนะครับอันที่สองมันทำให้เลือดหนืดมากขึ้นนะครับอวัยวะต่างๆก็ได้รับเลือดไม่เพียงพอนะครับร่างกายขาดน้ำเลือดหนืดก็ยิ่งทำให้อวัยวะต่างๆทำงานแย่ลงอันที่สามคือมันทำให้ร่างกายเราเนี่ยมีความเป็นกรดได้จากการสลายไขมันเวลาที่เราขาดอินซูลินมากๆนะครับ ภาวะคีภาวะคีโตนสูงเนี่ยจะเจอในภาวะเบาหวานชนิดที่หนึ่งมากกว่านะครับเพราะว่ากลุ่มพวกนี้เนี่ยอินซูลินเขาสร้างไม่ได้แต่ภาวะเบาหวานชนิดที่สองเนี่ยสร้างอินซูลินได้ดังนั้นมันจึงมีความสามารถในการยับยั้ง การสลายไขมันได้นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่ามีคีโตนเยอะๆเนี่ยก็สงสัยภาวะเบาหวานที่หนึ่งเอาไว้ก่อนมากกว่านะครับแต่ไม่ใช่ภาวะเบาหวานชนิดที่สองจะมีคีโตนสูงไม่ได้นะครับถ้าคีโตนสูงๆร่างกายเป็นกรดเยอะจะมีอาการหอบเหนื่อยคลื่นไส้อาเจียน ปวดมวนท้องได้นะครับแล้วก็ในทางการแพทย์เราจะเจอว่าเวลาเป็นกรดเยอะๆในเลือดเนี่ยนะครับความดันเราก็จะตกนะครับอวัยวะต่างๆทำงานไม่ได้เอนไซม์ต่างๆทำงานไม่ได้เมื่อรวมกับการที่ร่างกายเราขาดน้ำก็ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่นะครับวิธีการรักษาในกลุ่มพวกนี้ต้องไปพาไปหาหมอนะครับเราไม่ใช่ให้กินน้ำอยู่ที่บ้านได้นะครับแต่ว่ารีบๆกินน้ำเข้าไปถ้าเรากินได้ก็ดีนะครับไปหาหมอก็จะทุเลาบ้างนะครับเราก็จะตรวจระดับน้ำตาลตรวจเกลือแร่โพแทสเซียมแมกนีเซียมนะครับรวมทั้งฟอสฟอรัสเราจะให้สารน้ำเข้าไปก่อนนะครับเมื่อเราให้สารน้ำเข้าไปแล้วน้ำตาลเริ่มดีแล้วนะครับแล้วเราก็มาดูว่าตัวค่าเกลือแร่ปกติไหมถ้ามันปกติเราก็จะให้อินซูลินต่อจนกระทั่งน้ำตาลเราลงมานะครับ เมื่อน้ำตาลเราลงมาอยู่ในระดับประมาณสักสองร้อยหรือต่ำกว่าแถวๆนั้นเนี่ยคนไข้เริ่มรู้สึกเอออยากอาหารมากขึ้นไม่มีความคลื่นไส้อาเจียนแล้วนะครับน้ำตาลคุมได้ดีภาวะคีโตนเริ่มหายไปจากเลือดเรานะครับเราก็ถึงจะให้คนไข้รับประทานอาหารนะครับโอเควันนี้ก็เล่ามาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับใครมีญาติเป็นเบาหวานแล้วยังไงเนี่ยก็ต้องดูแลภาวะนี้ดีๆด้วยนะครับอย่าปล่อยให้คนอยู่ที่บ้านโดยที่บอกว่าเออเนี่ยเพลียจังเลยเออปวดหัวนอนก็ไม่ค่อย ได้นะครับคลื่นไส้อาเจียนกินไม่ได้พวกนี้ควรจะเอาไปหาหมอได้แล้วนะครับถ้าท่านเป็นเบาหวานนะครับหรือถ้าคนคนอื่นๆก็ควรจะไปตรวจด้วยนะครับอย่าไปหายากินเองยาต้มยาหม้อยาลูกกลอนยาสารพัดอย่างที่อ้างว่าสามารถรักษาเบาหวานให้หายขาดเนี่ยหลอกลวงทั้งเพเลยนะครับไม่จำเป็นต้องไปกินนะครับมันมีปัญหาหมดทุกตัวนะครับเท่าที่ผมเจอมานะฮะ โอเควันนี้เท่านี้นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ